สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพามาเข้าสวนถากหญ้า มะกรูดกับชะอมนะคะ มารับชมด้วยกันค่ะ หลังจากที่เราถากหญ้าเสร็จแล้วก็จะพามาชมว่า มะกรูดของเราตอนนี้ติดผล มากน้อยเท่าไหร่มาดูค่ะ เนี่ยค่ะ มะกรูดก็เริ่มมีลูกเยอะแล้วนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็จะเก็บไปขายค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ถากหญ้าเดี๋ยวหญ้าจะขึ้นมาคุม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ต้องถากไว้แล้วก็พรวนดินให้บ้าง ต้นก็ใหญ่มากแล้วค่ะ ตรงนี้มีหกต้นนะคะ นี่เป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจูค่ะ เริ่มออกลูกเดี๋ยวจะห่อได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวค่ะ ก็มีชะอม ชะอมนี่ก็ปลูกไว้นานแล้วนะคะ เป็นหน่อยนาค่ะ หน่อยนา เป็นน้อยหน่าพันธุ์บ้าน แล้วก็มีมะนาว มะนาวแป้นค่ะ เปลือกบางมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำหอม นี่ปลูกลงดินนะคะ มันก็จะดกแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีใบยอข้างบ้านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า